สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Gamer TWI นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ map Thanatos Tower นะครับซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมได้มาฟาร์มยัง map Thanatos Tower ชั้น 3 นะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปฟาร์มยัง Thanatos Tower ชั้น 5 นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ชั้น 3 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเดินทางนะครับไปยังชั้น 5 นะครับจริงๆแล้วนะครับการเดินทางจากชั้น 3 ไปยังชั้น 6 นะครับเราไม่ต้องทำ quest ก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะเดินทางจากชั้น 3 นะครับไปยังชั้น 4 นะครับก็ให้เดินทางเข้า warp นะครับตามรูปเลยนะครับครับเมื่อเราได้เดินทางมาถึงชั้น 4 แล้วนะครับเราก็จะเดินทางไปยังชั้น 5 ต่อนะครับก็ให้เราเดินทางไปยัง warp ตามรูปเลยนะครับ ครับซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงชั้น 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะขอแนะนำ map นี้ก่อนนะครับตามรูปนะครับก็จะเป็นแผนผังของ map นี้นะครับและก็รายชื่อ monster นะครับที่อยู่ภายใน map นะครับเป้าหมายของเราใน map นี้นะครับก็คือเจ้าตัวโอบารอนนะครับกับเจ้าตัวโอดุกนะครับซึ่งเจ้าตัวโอดุกนะครับใน map นี้นะครับจะมี 80 ตัวนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัวโอบารอนนะครับซึ่งสิ่งที่เราจะหาจากมันนะครับก็คือเสื้อฮูกนะครับโอกาส drop นะครับ 35% นะครับครับและนี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัวโอดุกนะครับโอกาส drop เสื้อฮูกนะครับอยู่ที่ 44.13% นะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะกว่าเจ้าตัวโอบารอนนะครับและก็มีจำนวนใน map นะครับเยอะกว่าด้วยนะครับและนี่ก็เป็นชุดสวมใส่และ status ของผมนะครับซึ่ง item ที่ใช้ในการดูดเลือดนะครับก็จะมีปากดูดนะครับกับจูสามแมงแดงนะครับส่วนหมวกนะครับก็เป็นหมวกธรรมดานะครับไม่มีไรเวิร์ดนะครับและก็มือแมว teleport นะครับเอาไว้วิ่งหามอนนะครับส่วนค่า status ผมนะครับ Strength นะครับ120นะครับ AGI 102นะครับ Vit 30นะครับ Dex 62นะครับ Luck 40นะครับ ในส่วน Shadow นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนหัวนะครับก็ใส่คอร์สกองไฟนะครับกับคอร์สมันเผานะครับ ทั้ง2คอร์สนี้นะครับก็เอาไว้ปั๊มหัวมันนะครับให้แรงขึ้นนะครับมีประโยชน์ในการฟาร์มของเรานะครับ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับของคอร์ส2อันนี้นะครับก็คือเราสามารถ drop คุกกี้นะครับเมื่อเราสามารถกำจัด monster ได้นะครับโอกาส drop นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับคุกกี้นะครับมันช่วยเพิ่มเลือดนะครับ275นะครับแล้วก็เพิ่ม mana นะครับ30นะครับเวลา mana เราไม่พอนะครับเราก็สามารถกดใช้ได้นะครับ และของที่สำคัญอีกอันนะครับก็คือ Small Life Potion นะครับ เอาไว้ regen เลือดนะครับ ใช้ได้ดีมากเลยนะครับกำหนึ่งก็กดแค่ครั้ง2ครั้งแค่นั้นเองนะครับ ครับตอนนี้ของในตัวผมนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีเสื้อฮุก1ตัวนะครับ ที่ตีได้เมื่อกี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มฟาร์มกันแล้วนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะทำการฟาร์มแล้วนะครับ ก็ทำการกดกำแล้วฟาร์มเลยนะครับ ครับเราก็พยายามหาเจ้าตัวโอดุกนะครับ เพราะมันมีปริมาณเยอะที่สุดนะครับ หรือบางทีเราก็อาจจะเจอเจ้าตัวเดดเวิร์ดนะครับ ถ้าโชคดีนะครับ เราก็อาจจะได้ buddy page มานะครับ เราพยายามเดินลากมอนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ mana คืนมานะครับ เพราะการที่เราไม่มีหมวกไดเวิร์ดนะครับ mana เราอาจจะไม่พอนะครับในการฟาร์มแบบนี้นะครับ เพราะ monster ใน map นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างกันนะครับ และอาจจะกระจุกตัวอยู่เป็นบางแห่งนะครับ และด้วย map นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะในการที่จะเดินฟาร์มนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องทำการวิ่งหามอนแทนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เจ้าตัว Elder นะครับ ถ้าเราเจอมันนะครับ ให้เราตีประชิดตัวมันก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เพราะ skill combo มันนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ เพราะถ้าเราเจอ skill combo มันนะครับ ก็อาจจะร่วงได้เลยทีเดียวนะครับ และการที่จะมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะปั่นแบบให้โดนทุกตัวเลยนะครับ เราควรที่จะมีฮิตอยู่ประมาณ 390 นะครับ และเลือดเรานะครับ ก็ควรจะอยู่ประมาณสัก 18,000 นะครับ มันจะทำให้เราฟาร์มสบายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากตรงไหนที่มันเยอะๆนะครับ เราก็ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ และบางทีนะครับ เราควรที่จะพยายามหมุนเปลี่ยนมุมมองนะครับ เพราะแมปนี้นะครับ พื้นที่ต่างระดับนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ บางที่สูงนะครับ บางที่ต่ำนะครับ บางทีเราก็เหมือนอยู่ใกล้มอนนะครับ แต่บางทีเราก็เดินไปหามันไม่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ คุกกี้ก็ drop ค่อนข้างบ่อยนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้เพิ่ม mana ของเราได้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็จะเดินสลับกับวิ่งนะครับ เพราะว่าพยายามที่จะ save mana ของตัวเองด้วยนะครับ นี่นะครับ บางทีเราก็วิ่งเข้ามาเจอมอนนะครับ ที่ปริมาณเยอะเลยนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ บางทีดูดไม่ทันก็ต้องปั๊มช่วยนะครับ ไอตัวที่มันน่ารำคาญในแบบนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวพาสมานะครับ กับAncient Mimic นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปนะครับ ไปตอนที่กัมใกล้จะหมดเลยนะครับ ครับ ตอนนี้กัมเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับ เมื่อกี้เราเจอลูกน้องธนาธรนะครับ เลยโดนมัน skill slow ใส่เรานะครับ ตอนนี้เราเคลื่อนไหวช้ามากเลยนะครับ ดูสิครับปั่นโคตรช้าเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เวลาผมเจอเจ้าลูกน้องธนาทอสนะครับ ผมก็จะวิ่งหนีมันเลยนะครับ ไม่ต้องไปบวกมันนะครับ เสียเวลานะครับ เอาเวลาไปฟาร์มดีกว่านะครับ ไอ้เจ้า skill ลด AGI ทำให้เรา slow เนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันจะนานมากเลยนะครับ กำก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดันมาโดนสโลว์อีกนะครับ ยิ่งช้าไปใหญ่เลยนะครับ หายแล้วนะครับ โคตรนานนะครับ มานาเราก็จะหมดนะครับ เดี๋ยวเรากินคุกกี้ด้วยนะครับ ตอนนี้กัมเราก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาที่พักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับว่าวันนี้นะครับ เราฟาร์มได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะขอสรุปนะครับ ขยะที่เราฟาร์มได้ในวันนี้นะครับ เสื้อฮูกนะครับ 122 ตัวนะครับ ตัวละ 5,000 นะครับ รวมทั้งหมดเป็น 610,000 นะครับ วอร์มเอาท์เพจนะครับ 39 อันนะครับ อันละ 440 นะครับ ก็เป็น 17,160 นะครับ ขายแบบ OC นะครับ Warm Out Magic Score นะครับ 15 อันนะครับ อันละ 6,000 นะครับ ก็เป็น 90,000 นะครับ Buddy Page นะครับ 3 อันนะครับ ขายอันละ 50,000 นะครับ ก็เป็น 150,000 นะครับ My Elder นะครับ 3 อันนะครับ ขายอันละ 4,000 นะครับ ก็เป็น 12,000 นะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ก็เป็น 879,160 เซนนีนะครับ ของที่เราฟาร์มได้นะครับ เราก็จะนำไปขายในอีเดนนะครับ นี่ก็เป็นแค่ราคาประมาณการนะครับ ส่วนราคาของแต่ละเซิร์ฟนะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ท่านก็ลองนำข้อมูลนี้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับเซิร์ฟของตัวเองดูนะครับ ว่าเราฟาร์มประมาณนี้นะครับ เราจะได้กำไรแค่ไหนนะครับ ซึ่งราคากัมนะครับของแต่ละเซิร์ฟก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ราคากัมในเซิร์ฟของผมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3.5M นะครับ ซึ่งถ้าหากเราฟาร์มเต็มที่เลยนะครับ 1 กล่องนะครับ เราก็จะได้อยู่ประมาณ 8-9M นะครับ ถ้าหากเราหักค่ากัมออกนะครับ อย่างน้อยเราก็อาจจะได้กำไรประมาณสัก 5M นะครับ ซึ่งตัวละครของผมนะครับ ของก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ ก็ยังสามารถฟาร์มได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ